สวัสดีค่ะ ปัญหาของนางเอกก็เริ่มคลี่คลายเมื่อได้รู้ว่าที่ผ่านมาพระเอกดีกับเธอแค่ไหน เขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุคราวก่อน ถึงได้จ้างพนักงานที่มีเลือดกรุ๊ปเดียวกับเธอ มาทำงานที่บริษัทด้วย อย่างอดีตหัวหน้าบัญชีของนางเอกก็คือหนึ่งในนั้น นางเอกมาที่ชั้นดาดฟ้าอีกครั้ง เธอโทรหาพระเอกเพื่อถามเรื่องที่เธอเพิ่งรู้ แล้วเขาก็ยอมรับ เพราะแค่ครั้งที่นางเอกเกิดเรื่องตอนไปเที่ยวนั่นก็ทำให้เขารู้สึกกลัว เพราะนางเอกและน้องของเขาต่างก็เป็นคนสำคัญสำหรับเขาทั้งคู่ พระเอกขอให้นางเอกเป็นตัวของตัวเอง เป็นผู้หญิงคนเดิมที่เคยขึ้นมากินข้าวอยู่บนชั้นดาดฟ้าคนนั้น แล้วก็ทำให้นางเอกเอะใจว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเธอมาที่นี่บ่อยๆ แล้วเธอก็ได้รู้คำตอบ เมื่อพระเอกเรียกเธอเข้าไปในห้อง ห้องที่มองเห็นด้านนอก แต่คนที่อยู่ด้านนอกมองไม่เห็นคนข้างใน นางเอกเห็นแบบนั้นก็แทบกรี๊ด จากชีวิตที่เงียบเหงาของพระเอกที่อยู่มาวันหนึ่งก็มาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแอบขึ้นมากินข้าวที่นี่บ่อยๆ หัวเราะบ้างร้องไห้บ้าง นานวันไปก็กลายเป็นความเคยชิน จนเขาอยากจะหาวิธีที่จะได้กินข้าวกับเธอคนนั้นโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น นางเอกพูดถึงเรื่องสำคัญก็คือเรื่องที่เธออาจจะมีลูกไม่ได้ แต่พระเอกขอให้เชื่อใจเขา ถ้าเขาเลี้ยงดูเธอเป็นอย่างดี เธอก็ต้องมีลูก เมื่อปัญหาที่กังวลถูกปัดเป่าไป นางเอกก็ตกลงที่จะมากินข้าวกับเขาที่นี่อีก พระเอกได้แต่เสียดายที่จะไม่ได้แอบดูใครบางคนกินข้าวข้างนอกนั่นอีกแล้ว นางเอกจัดปาร์ตี้ในห้องเพื่อนกับแฟนเพื่อนมากันหมด บรรยากาศกำลังดีๆ แฟนของหลิวก็มาทำเสีย เขาแย่งพระเอกดื่มเหล้าที่กำลังจะดื่มแทนนางเอก ความเสนอหน้าของแฟนหลิวทำให้คนบนโต๊ะมองอย่างไม่ค่อยพอใจ ยังไม่พอแค่นี้ แฟนหลิวยังเอาโปรเจกต์มาเสนอกับพระเอก แถมมัดมือชกที่จะให้พระเอกตกลงร่วมมือกับเขาด้วย พอได้กลับมากินข้าวที่ห้องพระเอกอีกครั้ง นางเอกก็เริ่มคิดที่ผ่านมาเธอทำอะไรแย่ๆให้เขาเห็นบ้างหรือเปล่า ยังดีที่เขาไม่ได้ยินที่เธอพูด แต่ใครจะไปนึกว่าบอสถึงกับเรียกคนมาสอนวิธีอ่านปากให้ แล้วยังขิงอีกว่าเรียนได้ไม่กี่ครั้ง นางเอกก็เสร็จเขาซะก่อน ไม่นานนักเจิ้งฉีกับน้องเขยพระเอกเข้ามาบอกข่าวดี เรื่องคดีความที่กำลังเป็นปัญหา ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว งานนี้พระเอกเตรียมฟ้องเอาคืนให้ถึงที่สุด ว่าแล้วทุกคนก็เตรียมฉลองข่าวดี ทั้งเรื่องที่พระเอกกับนางเอกคืนดีกัน และเรื่องที่ชนะคดีความครั้งนี้ด้วย พระเอกจัดงานฉลองที่บ้านทุกคนเต้นรำกันเป็นคู่ๆ นางเอกเองก็ไม่ไก่กาเหมือนเก่า เต้นรำกับพระเอกได้อย่างสวยงาม คู่ของเจิ้งฉีกับลี่ซูก็หวานกันไม่หยุด เธอคือคนที่สวยที่สุดในสายตาของเขา นางเอกจับได้ว่าพระเอกแอบดูข้อความในมือถือของเธอ ถึงได้รู้ว่าเธอไปเรียนเต้นรำมา และนั่นก็คือที่มาของงานเต้นรำในวันนี้ น้องเขยของพระเอกมายืนคุยกับนางเอกเรื่องของบอสที่เป็นทั้งเจ้านายและพี่ที่ดี และเขาก็เชื่อว่าพระเอกก็ต้องเป็นแฟนที่ดีของนางเอกแน่นอน เขายังให้นางเอกเรียกหลิวมาคุยเรื่องงานเป็นการส่วนตัว วันต่อมาหลิวก็มาคุยงานกับพระเอกเขาสนใจในโปรเจกต์แต่มีเงื่อนไขหลิวต้องเป็นคนรับผิดชอบงานนี้เท่านั้นเพราะพระเอกรู้ว่าหลิวคือเจ้าของโปรเจกต์ที่แท้จริงและถ้าเธอตกลงเงินลงทุน 1,000 ล้านก็พร้อมที่จะลงทันที นางเอกกลับมาก็คิดแต่เรื่องนี้เธอกลัวทำให้พระเอกผิดหวังแต่สำหรับนักธุรกิจอย่างเขาไม่มีวันลงทุนถ้าไม่เห็นกำไรเพราะโปรเจกต์นี้น่าสนใจเขาถึงทำและอีกอย่างการลงทุนครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้หลิวหลุดพ้นจากแม่และแฟนของเธอได้สักที นางเอกที่ยังเครียดเรื่องนี้อยู่ก็ต้องปลื้มปริ่มที่พระเอกเห็นเธอมีค่าขนาดจะเอาตัวเธอมาชดใช้ถ้าครั้งนี้ขาดทุน นางเอกเอาเรื่องที่พระเอกบอกเธอมาเล่าให้หลิวฟังทำให้หลิวดีใจที่มีคนมองเห็นค่าและให้โอกาสเธอขนาดนี้ในวันอากาศดีที่ทุกคนมาออกกำลังกายกันแต่แล้วคู่ของเจิ้งฉีก็เกิดปัญหาเพราะมีสาวๆส่งข้อความมาหาเจิ้งฉีไม่หยุดเหมือนเจิ้งฉีจะไม่ได้บอกใครว่าเขามีแฟนแล้วทำให้ลี่ซูโกรธและงอนไปตามระเบียบ และเพราะเรื่องของเจิ้งฉีก็ทำให้นายอยากรู้เรื่องแฟนเก่าของพระเอกบ้างแต่พอรู้ก็ช้ำใจเพราะแฟนของเขามีทั้งไฮโซและดาราชื่อดัง พอพระเอกอยากรู้เรื่องแฟนเก่าของนางเอกบ้างนางเอกก็เขินก็เขาเป็นแฟนคนแรกของเธอ งั้นก็คงไม่ต้องถามคงไม่มีใครมาแอบชอบนางเอกแน่นอนพระเอกเชื่อแบบนั้นแต่แล้วก็เกิดเรื่องเมื่อนางเอกเจอจดหมายรักสอดอยู่ในหนังสือเรียนพิเศษเธอรีบเอาไปให้พระเอกดูเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ พระเอกให้นางเอกไปตอบปฏิเสธให้เด็ดขาดถ้าไม่งั้นจากประสบการณ์ของเขามันจะไม่จบแค่นี้แต่พระเอกกลับไม่ได้รู้สึกหึงอย่างที่นางเอกคิดเขาแค่รู้สึกว่าแฟนของเขาโตแล้ว และเพราะยังไงเธอก็คือของเขาเท่านั้น วันนี้นางเอกก็เลยหาโอกาสเคลียร์กับเจ้าของจดหมายนั่นแล้วก็กลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดจดหมายนั้นไม่ได้ให้เธอแต่ให้ยายเพื่อนน่ารำคาญคนนั้นต่างหากหลังเลิกเรียนนางเอกก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระเอกฟังเจ้าของจดหมายหาว่าเธอเป็นคนขโมยจดหมายรักไปเพื่อจะตีสนิทกับเขาในเมื่อเขาไม่ได้วางผิดที่นั่งและจดหมายนั่นเขาก็วางไว้ใต้หนังสือไม่ใช่สอดไว้ข้างในอย่างที่นายเห็น แล้วจังหวะนั้นยายเพื่อนน่ารำคาญก็โทรเข้ามาพอรู้ว่าพระเอกมาด้วยก็รีบมาหานางเอกทันทีพอยายน่ารำคาญนี่มาถึงก็เริ่มดราม่าเรื่องจดหมายอะไรก็โยนให้นางเอกทุกอย่างปากพูดกับนางเอกแต่ตาก็มองไปที่พระเอกไม่วางตา มาถึงตอนนี้นางเอกก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเธอรีบพาพระเอกกลับทันทีพอมาคิดให้ดีก็เป็นเพราะตัวเธอเองที่ไว้ใจคนอื่นมากไปขนาดบอกว่าพระเอกเป็นแค่คนขายรถมือสองใหญ่น่ารำคาญก็ยังมาสนใจอีกวันนี้พระเอกพานางเอกมาฉลองที่สอบเสร็จสักทีลีสูที่ยังทะเลาะกับเจิ้งฉีอยู่ก็ประกาศไว้ก่อนถ้าเจิ้งฉีมาเธอจะกลับทันทีแต่แล้วเจิ้งฉีก็มารอเธออยู่ตรงหน้าพร้อมกับข้าวของที่สาวๆคนอื่นเคยให้เขาไว้เขาให้ลีซูจัดการทำลายของพวกนั้นได้ตามสะดวกก่อนที่เจิ้งฉีจะขอลีซูแต่งงาน แล้วการขอแต่งงานครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จลีซูยอมตกลงเธอจะทิ้งอดีตของเขาไว้แล้วพวกเขาก็จะเริ่มต้นกันใหม่ทุกคนมาดื่มฉลองอวยพรให้กับเจิ้งฉีและลี่ซูนางเอกถือโอกาสดื่มให้พระเอกบ้างแต่เขาต้องการควงแขนดื่มกับเธอเท่านั้นการควงแขนดื่มเหล้าเป็นธรรมเนียมของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันแต่งงานค่ะ เช้าวันต่อมานางเอกที่นอนหลับอย่างฟินอยู่ในอ้อมกอดของพระเอกแต่เธอคิดว่ามันเป็นความฝันทั้งลูบทั้งคลำจนพระเอกเริ่มทนไม่ไหว พอนางเอกรู้สึกตัวก็ตกใจรีบออกจากอ้อมกอดของเขาทันที แต่ก็หนีไม่พ้น เธอรีบทวงสัญญาที่เขาจะไม่ทำอะไรอย่างว่าตอนที่เมา พระเอกได้แต่รื้อฟื้นความทรงจำให้คนที่เริ่มก็คือเธอที่เมาแล้วจัดหนักจูบนัวเนียอยู่กับเขาไม่ห่าง และตอนนี้เมื่อไม่ได้เมาแล้วนางเอกเห็นพระเอกเหมือนจะเอาจริงก็รีบหนีลงจากเตียงออกจากห้องไป ทิ้งให้พระเอกทำใจสงบสติอารมณ์ที่ถูกนางเอกปลุกขึ้นมาแต่เช้า แล้ววันนี้ข่าวดีก็ตามมานางเอกสอบเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีได้สมกับที่หวัง และได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าบัญชีทันที เพื่อนๆพากันมายินดีกับเธอด้วย แล้วก็ทำให้นางเอกรู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนไม่ได้มองว่าเธอไม่คู่ควรกับบอสแล้ว พอกลับมาบ้านนางเอกก็ฉลองกับเพื่อนๆต่อ ดูเหมือนเธอจะดีใจมากกว่าตอนมีแฟนซะอีก แล้วหลิวก็เตือนนางเอกว่าถึงเวลาที่ต้องให้พ่อแม่รู้เรื่องของพระเอกสักที คืนนั้นนางเอกก็ตัดสินใจโทรหาแม่บอกเรื่องสอบและเรื่องเลื่อนตำแหน่งทำให้แม่ดีใจ แล้วเธอก็ค่อยๆบอกแม่เรื่องที่เธอมีแฟนแล้ว แต่พอแม่รู้ว่าเป็นเจ้าของบริษัท แม่ก็นิ่งเงียบไปจนนางเอกตกใจคิดว่าช็อก ที่ไหนได้แม่คิดว่าเธอถูกหลอก นางเอกก็เลยให้แม่คุยกับพระเอกโดยตรงจะได้ไม่ว่าเธออีก พระเอกให้นางเอกออกไปข้างนอกไม่ให้เธอฟังที่เขาคุยกับแม่ ทางแม่ที่พอรู้เรื่องข่าวก็หาวิธีบอกพ่อนางเอกที่ไม่ยอมรับเรื่องนี้ง่ายๆ แม่ก็ได้แต่บอกว่ามีคนมาชอบลูกสาวแล้ว แค่พ่อรู้ว่าเป็นคนมีเงิน พ่อก็ไม่พอใจ ทางนางเอกที่มาเซ้าซี้อยากรู้เรื่องที่พระเอกคุยกับแม่แต่เขาก็ไม่ยอมบอก บอกแต่ว่าที่แม่ห่วงว่าเขาเป็นพวกหลอกลวง ดึกขนาดนี้แล้วลูกสาวยังอยู่บ้านผู้ชาย2 ต่อ 2 ไม่ต้องบอกว่าหลอกไปถึงไหน พอนางเอกนึกขึ้นได้ก็ตกใจจะรีบกลับบ้าน แต่ก็สายไปซะแล้ว พระเอกคงไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดมือ ในเมื่อเธอกล้าที่จะบอกแม่เรื่องของเขา ก็เท่ากับว่าเชื่อในตัวของเขาแล้ว พระเอกให้นางเอกย้ายตัวกับหัวใจมาอยู่กับเขาคืนนี้ และก่อนที่ไฟจะลุกโชติช่วง นางเอกก็ยังแอบห่วงเรื่องบ้านที่ต้องขอมัดจำคืน แล้วเธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง ว่าเจ้าของบ้านเช่าที่ว่าก็คือพระเอกนี่เอง วันนี้ระหว่างที่นางเอกทำงานอยู่น้องของพระเอกก็โทรมาตาม ให้เธอไปช่วยบริจาคเลือด ให้คนกรุ๊ปเลือดพิเศษ พอถึงโรงพยาบาลพระเอกรู้เข้าก็โทรมาแล้วก็ไล่ยาวนางเอกที่ไม่บอกเขาเรื่องมาบริจาคเลือด นางเอกถือโอกาสที่เลขามาตามเขาไปประชุมเลยรอดตัวไป แต่ระหว่างรอบริจาคเลือด น้องพระเอกก็ต้องรีบกลับไปดูลูกที่เป็นไข้กระทันหัน ทิ้งให้นางเอกอยู่รอผลเลือดคนเดียว แต่พอพยาบาลมาถึงผลเลือดออกมาปรากฏว่านางเอกท้องทำให้บริจาคเลือดไม่ได้คำว่าท้องคำเดียวทำให้นางเอกช็อกและช็อกเพราะคิดไม่ถึง เธอโทรหาพระเอกแต่ไม่ติดก็ได้แต่ส่งข้อความไปบอกเขา เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเอกกำลังประชุมงานอยู่ พอเขาได้รับข้อความเท่านั้นก็รีบลุกออกจากห้องประชุมทันที พอพระเอกไปถึงที่โรงพยาบาลก็เข้าไปกอดนางเอกไว้ และบอกให้เธอเตรียมแต่งงาน ระหว่างทางกลับบ้านพระเอกก็โทรไปต่อว่าน้องยาวเหยียดที่ปล่อยให้นางเอกอยู่คนเดียวที่โรงพยาบาลแบบนั้นทำเอานางเอกแอบสงสารน้องของเขาที่คงงงว่าโดนด่าเรื่องอะไร ด้วยความที่พระเอกกลัวคนอื่นจะนินทาเรื่องท้องก่อนแต่งก็เตือนนางเอกให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อน ผู้ชายไม่มีอะไรต้องเสียถ้าใครรู้ คนที่เสียชื่อมักจะเป็นผู้หญิงเสมอไป มาถึงตอนนี้ที่นางเอกยังสับสนอยู่ เธอได้แต่ปล่อยให้พระเอกเป็นคนจัดการไปก่อน บนโต๊ะอาหารวันนี้แต่ละคนก็แปลกใจที่อยู่ๆพระเอกกับนางเอกจะแต่งงานกัน แถมยังจะแต่งตัดหน้าเจิ้งฉีกับลี่ซูอีก ทำให้ทุกคนเริ่มสงสัยว่าเพราะนางเอกท้องถึงต้องรีบจัด พระเอกตัดปัญหาอ้างเรื่องงานของบริษัททำให้ไม่มีใครกล้าถามอีก วันนี้นางเอกมาได้ยินเพื่อนเมาส์เรื่องดาราที่ท้องก่อนแต่งเพื่อจากผู้ชายมีเงินทำให้นางเอกกลัวว่าพระเอกจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน พระเอกพานางเอกไปหาหมอตรวจร่างกายอีกครั้งผลออกมาเธอไม่ได้ท้องอย่างที่คิด ค่า HCG คราวนี้เป็นปกติอาจจะเป็นเพราะคราวก่อนนางเอกกินพวกขนมคัสตาร์ดมากไปทำให้ค่าโปรตีนสูง แล้วที่เธอดูเหมือนร่างกายอ่อนล้าก็น่าจะเป็นเพราะทำการบ้านกับพระเอกหนักเกินไปนางเอกเดินไปบ่นไปโชคดีจริงๆที่ไม่ได้บอกใครไปว่าตัวเองท้อง ไม่งั้นก็ต้องมาอธิบายไม่จบนางเอกพูดเหมือนเธอต้องเหนื่อยคนเดียว แต่ที่จริงคนที่เหนื่อยอีกคนก็คือพระเอกที่เป็นคนทำให้มีลูก ช่วงที่คิดว่าตัวเองท้องนางเอกก็แอบอินไปหลายวัน คงมีแต่พระเอกที่ดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรทำให้นางเอกสงสัยหรือว่าเขาไม่อยากมีลูก ที่จริงจะมีลูกหรือไม่มีลูกพระเอกก็มีความสุข แค่เขาไม่อยากแต่งงานเพราะมีลูกเท่านั้นเอง อีกอย่างสำหรับเขาแล้วนางเอกยังเด็กเกินไป ควรจะได้เที่ยวเล่นไปก่อน หรือให้เขาเล่นกับเธอไปก่อนอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเรื่องขนมคัสตาร์ดเจ้าปัญหา และพอรู้ว่าเพื่อนที่ให้มาก็คือคนเดียวกับที่ทำให้นางเอกโดนจับในวันนั้น เพราะเธอคือแม่สื่อที่ทำให้เขากับนางเอกได้คบกัน และกำลังจะแต่งงานกัน เพราะฉะนั้นวันต่อมาเพื่อนคนนี้ก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรางวัลตอบแทนที่ทำหน้าที่ได้ดี วันนี้นางเอกออกมากินข้าวกับเพื่อน แล้วเธอก็บอกความรู้สึกของตัวเองที่ยังสับสน ว่าอยากหรือไม่อยากแต่ง เธอกับพระเอกไม่ได้ปรึกษาเรื่องงานแต่งกันเลยสักครั้ง ทุกอย่างให้น้องของเขาเป็นคนจัดการทำให้นางเอกตัดสินใจว่าถ้าพระเอกยังเป็นแบบนี้ต่อ เธอก็คงไม่แต่งงานกับเขา เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทันหันเกินไป แล้วนางเอกก็ไม่รู้ว่าพระเอกคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าอยากแต่งงานกับเธอหรือเปล่า คำถามมากมายเกิดขึ้นเมื่อเริ่มหวั่นไหว เพื่อนเอกแนะนำให้นางเอกถามใจตัวเอง รักพระเอกหรือเปล่า ถ้ารักก็แต่งงานกับเขาไป เฟิงเย่เอาตัวอย่างอัลบั้มพรีเวดดิ้งมาให้พี่ชายดู แต่เขาก็ให้น้องตัดสินใจแทน เฟิงเย่ยังห่วงเรื่องที่นางเอกอาจจะมีลูกไม่ได้ เพราะตระกูลยังต้องการคนสืบทอดต่อ พระเอกไม่พอใจเขาห้ามน้องไม่ให้พูดเรื่องนี้อีก เมื่อนางเอกกลับมาก็มาร่วมวงดูด้วย แต่ดูเหมือนบรรยากาศมันแปลกๆยังไงชอบกล แล้ววันนี้นางเอกก็ถามพระเอกเรื่องวันแต่งงานเธอจะได้ลาหยุดได้ถูกวัน แต่พระเอกกลับบอกไม่ต้องรีบร้อนแค่นั้นทำให้เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร ถามสิคะถามจะได้รู้ไม่ต้องมาเดาไปเดามาแบบนี้ทุกตอน เฟิงเย่ทั้งพานางเอกไปลองชุดแล้วก็พาเธอมาหาหมอจีนจัดยาบำรุงร่างกาย แต่พอพระเอกเห็นยาในมือและรู้ว่าเป็นยาบำรุงร่างกายสำหรับเตรียมมีลูก เขาก็หน้าบึ้งเอายาคืนน้องไปและไม่พอใจที่ยังมาวุ่นวายเรื่องนี้อยู่ อาการของพระเอกทำให้นางเอกสงสัยว่าเขาไม่อยากมีลูก ไม่อยากแต่งงาน หรือกลัวเธอทำใจไม่ได้ที่จะไม่มีลูกกันแน่ ระหว่างที่เตรียมเรื่องการเชิญแขกมางานคนที่วุ่นวายคงจะมีแต่น้องพระเอกกับลี่ซูแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อลี่ซูเห็นรายชื่อแขกในงานของเธอมีชื่อแฟนเก่าของเจิ้งฉีอยู่ด้วยเจิ้งฉีว่าเธอไร้สาระก็แค่เพื่อนเก่า แล้ววงก็แตกเมื่อเจิ้งฉีพลาดไปต่อว่าลี่ซูอีกและมันก็ไม่จบแค่นี้เจิ้งฉีทำอะไรก็ผิดไปทุกอย่างในสายตาของลี่ซูแค่เขาไม่เดือดร้อนเรื่องชุดแต่งงานของเธอเขาก็ผิดแต่คู่ของนางเอกนี่สิทุกอย่างมันสงบเงียบจนน่ากลัวพวกเขาไม่เคยคุยกันเรื่องแต่งงานเลยสักครั้ง พอพระเอกเห็นนางเอกกินยาเขาก็ห้ามเพราะคนที่จะทำให้เธอท้องได้ก็คือเขาไม่ใช่ยาถ้วยนี้เขาคิดว่าคนที่เพิ่งแต่งงานกันก็ควรใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันให้เต็มที่ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันก่อนมาถึงตอนนี้นางเอกก็คิดจะบอกพ่อแม่เรื่องแต่งงานแต่พอรู้ว่าแม่ยังไม่กล้าบอกพ่อเรื่องเธอกับพระเอกนางเอกก็ล้มเลิกความคิดที่จะบอกเรื่องแต่งงานไปก่อน ช่วงที่กินข้าวกันอยู่นางเอกก็ปรึกษาพระเอกเรื่องที่ควรพาเขาไปหาพ่อแม่เธอหรือพาพ่อแม่เธอมาหาเขาพระเอกที่ดูไม่รีบร้อนให้เธอรอเลิกก่อนค่อยว่ากันอันนี้ก็น่าลำไยพูดแบบนี้ไปใครก็รู้สึกไม่มั่นคง ทางแม่นางเอกที่หาจังหวะมาคุยกับพ่อเรื่องแฟนลูกสาวที่อาจจะมาบ้านช่วงปีใหม่พอพ่อได้ยินก็รีบจะโทรหาลูกสาวทันทีดีที่แม่ห้ามเอาไว้กลัวพ่อรู้ความจริงแต่สุดท้ายพ่อก็ยอมให้พาว่าที่ลูกเขยมาบ้านแม่ได้แต่หวั่นใจถ้าพ่อรู้ว่าว่าที่ลูกเขยรวยขนาดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเจิ้งฉีมาปรับทุกข์กับพระเอกเรื่องลี่ซูเจิ้งฉีอดจะอิจฉาเพื่อนไม่ได้ที่นางเอกไม่เคยงอแงกับพระเอกเพราะเรื่องแต่งงานเลยสักครั้ง วันนี้ที่ออฟฟิศหลังจากหลิวคุยงานเสร็จก็บังเอิญมาเจอกับพระเอกเธอถือโอกาสขอบคุณและขอคุยเรื่องนางเอกกับเขาเพราะช่วงนี้นางเอกดูคิดมากเรื่องงานแต่งเพราะนางเอกไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดเรื่องมีลูกหรือเพราะความรักกันแน่ ถึงนางเอกไม่พูดแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่คิดเป็นคำเตือนที่ทำให้พระเอกต้องกลับมาคิดหนัก ส่วนทางลี่ซูที่กลับมาบ้านวันนี้ก็เจอเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกพร้อมกับดอกไม้ช่อใหญ่จากเจิ้งฉีที่จัดเพื่อขอโทษเธอโดยเฉพาะแล้วเขาก็เคลียร์เรื่องชุดแต่งงานเจ้าปัญหานั่นให้กับลี่ซูจนได้คนเราทะเลาะกันจะขอโทษกี่ครั้งก็ไม่ทำให้ขาดทุนเพราะฉะนั้นขอโทษได้ก็ขอโทษกันเถอะค่ะ ค่ำนี้เมื่อพระเอกกับนางเอกกลับมาบ้านบรรยากาศก็ดูเงียบงันนางเอกตัดสินใจที่จะเปิดใจคุยกับพระเอกเรื่องงานแต่งงานยิ่งเมื่อเธอรู้ว่าเขาไม่คิดจะรีบแต่งกับเธอแต่ก็ยังรับผิดชอบทั้งที่เรื่องท้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดนางเอกก็พร้อมจะยกเลิกงานแต่งคำเดียวสั้นๆสำหรับตอนนี้ก็คือคุยกันซะไม่ต้องเดาใจอะไรกันให้มากเจอกัน EP หน้าสวัสดีค่ะ